ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ขึ้นแท่นเป็นพระเอกจอมซาดิสตกจูบ ตกจูบคนใหม่ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับหวานใจสาวซาร่าหนุ่มพอลภัทรพล ที่มาประกบคู่เชือดเฉือนบทบาทกับนางเอกนุ่นวรนุชในละครรหัสริษยา โอ้โห ดูสิคะ งานนี้ช่างน่าสงสารสาวนุ่นจริง ๆ ที่ทั้งถูกมัด โดนอุ้ม โดนปล้ำแถมยังถูกจับโยนลงน้ำอีก หนุ่มต๊อดจ๋าช่วยสาวนุ่นทีเถอะ
จริงๆต้องบอกยากตั้งแต่ตั้งแต่ต้นฉากแล้วนะคะ ขับรถออกมาแล้วก็จะไปชนเขาแล้วแบบมี ตบกันด้วยอะไรด้วยเขาก็เลยแบบโมโหอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็แบบ ผลักลงน้ำเบี่ยงลงน้ำไปเลยค่ะ
อืม อือหือสรุปว่าเรื่องนี้นางเอกร้ายหรือว่าพระเอกซาดิสคะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างฮะทั้งสองอย่าง
ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลายใน character อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลากหลายมุมอะไรเงี้ยให้ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วแบบว่ารู้สึกเออสนุกแล้วก็แบบตามๆไปกับเขาอะไรเงี้ยไม่ไม่รู้น่าเบื่อค่ะ
พี่พอคะในชีวิตจริงนี่เคยซาดิสแบบนี้กับใครบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้ ไม่มีเลยบ้าเออ <laughs> นี่เออทำขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ
เพราะถ้าพี่พอคงจะพาไป นั่งเรือแล้วก็พายเรือเล่นเนี่ย
จ้ะ
อืม <laughs> ถ้าสมมติว่าหนุ่มต้องหนุ่มต๊อดมาซาดิสอย่างนี้ใส่ทำไงคะ
ไม่มีใครมีแต่พี่พอค่ะ ใช่ไหมคะ
อย่านะ อย่านะ
โอ้ เมื่อไหร่จะได้ดูละครเรื่องนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะอีกสักครู่ค่ะ ถ้านางเอกไม่ช้ำในตายซะก่อน
ใช่อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ต้องเป็นห่วงนางเอกเหลือเกิน
โหดนะโหด
เมย์อยากเป็นไหมล่ะนางเอกเรื่องเนี้ย เมย์คิดดูดีๆนะ
เมย์ไม่อยากเป็นนางเอกเมย์อยากเป็นเอาชีวิตจริงเป็นอย่างนี้เลย ชีวิตจริงแบบเหี้ยมอย่างนี้เลยเอาผ้ารัดปากอย่างนี้เลย
ก็ไม่บอกว่าชอบแนวนี้ ชอบแบบแนวอย่างนี้
เลี้ยงด้วยนักแข้งอะไรเงี้ย
ชอบแบบเลี้ยงด้วยนักแข้งใช่ไหม
ไม่ทันละ ไม่ทันทั้งเรื่องละครด้วย เพราะว่าด้วยอายุของเราเนี่ยก็คงจะเป็นนางเอกของพอไม่ได้
ไม่มีหวังแล้วหรอ
ไม่ทันอีกเรื่องหนึ่งคือเขาเปิดกล้องกันไปตั้งนานแล้วกำลังจะปิดกล้อง
รออย่างเดียว
แล้วอีกไม่ทันอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้ผู้ชายคนที่จะเลี้ยงคุณด้วยลำแข้งเนี่ยก็ลูกไม่รู้หายไปไหนแล้ว
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ